โลลิป๊อปดอทหลิงหลิง เดล เอศักดาคม คอนกรีตทูโก ไทยประกันชีวิต
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์มาก ๆ เลยนะครับผมไม่มีคุณไม่มีเรานะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณ
อ่า
lollipop link link shop ค่ะ
โลลิป๊อป ดอทลิงลิงช็อปนะฮะนำเข้าเครื่องสำอางและวิตามินจากเกาหลีและญี่ปุ่นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆแอร์ลองสั่งซื้อแล้วนะ ดีมากด้วย
ดีจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี
ค่ะส่งไว
วิตามิน บีวิตามิน
ใช่ค่ะ
ดี
ดีอ่า
ใช่ค่ะ
มีหมดเลยยันแซบ
มีทุกวิตามิน
อืม
เลย
แล้วมีคอลลาเจนด้วยนะ อยากจะสวยทั้งภายนอกและภายในพิมพ์คำเดียวเลยครับว่า
และภายใน
lollipop หลิงหลิงครับผม
ขอขอบคุณเดลคอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลค่ะ
โอ้โห
คอมพิวเตอร์เดลนะ ผมบอกเลยนะฮะว่าของเขาดีจริงๆ
ถูกต้อง
ของเขาดีจริงๆค่ะ
อ่า
สำนักหนูทั้งสำนักคือเดลหมดเลยค่ะ
คือใครซื้อคอมพิวเตอร์เดลเนี่ยเขามีรับประกัน สาม ปีเต็ม
On site service
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คอมดีต้องคอมเดลฮะ
ต้องคอมเดล
ใช่ค่ะ
ไปหาซื้อได้เลยนะฮะที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณเอศักดาคมค่ะ
เอศักดาคมนะโอ้โหเพิ่งเจอพี่เอมา
อ่
ยังไง
พี่เอเอาอะไรมาให้รู้ไหม
า อะไรคะ
พระปิดตา
พระปิดตาแม่สีดาจันทร์
ว่าแล้วเชียร์
โอ้โ
แล้วของหนูล่ะ
อ่า
หคืออะไร
นั่นน่ะสิเดี๋ยวถามให้
ของหนูล่ะพี่
<laughs> มีหลากหลายอย่างเลยผมอยากให้คุณลองเข้าไปดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าถูกหวยทุกวัน
เนี่ย โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
จริงเพราะอะไรไหมทันทีที่พี่เอพูดถึงต้นขนุนยืน
ตายพาย
ยืนตายพาย
อ่าฮะ
ที่น่านนี่นะ
ครับ
คือแบบสัมผัสได้เลยว่า
ครับ
โอ้โหเต็มเต็มจริงๆ
เออเข้าไปติดตามนะเขามีประมูลไลฟ์สดด้วยในทุกๆวันเพจและ
อ่า
YouTube ช่อง เอ ศักดาคมครับผม
ขอขอบคุณคอนกรีตทูโกค่ะ
สั่งง่ายๆฮะในคอนกรีตทูโกเนี่ยคุณจะโทรไปหรือไลน์ไปก็ได้มีแอปพลิเคชันด้วย
อ๋อฮะ อ๋อเหรอ
และที่สำคัญนะฮะคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากได้ยี่ห้ออะไรอ่า
อ๋อ อ่าฮะ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเพียงแค่คุณเนี่ย add ไลน์ง่ายๆเลย
อ่าแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามา
อืม
เออ
จากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี
พอสั่งคอนกรีตเนี่ยคุณก็จะได้ gift set
ใช่เพราะฉะนั้น
จากคอนกรีตทูโก
สำหรับลูกค้าใหม่ทำการสั่งซื้อคอนกรีตครั้งแรกกับคอนกรีตทูโกรับทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาทครับ รีบมารับสิทธิพิเศษก่อนใครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตค่ะ
สุขภาพเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะทุกคนต้องใส่ใจนะและเริ่มมองหาประกันสุขภาพที่จะช่วยแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาลนะไม่ว่าจะเป็น
ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์นะคะหรือว่าบริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางการแพทย์ฟรีทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะและไทยประกันชีวิต Medical Second Opinion นะคะหรือว่าบริการที่ให้คำปรึกษาความเห็นที่สอง
อืม
โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเลย
หรือว่าจะเป็นไทยประกันชีวิต Medicare บริการสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องจ่ายก่อนนะคะ
เออนี่ชอบ
หรือว่าไทยประกันชีวิต International Claim Solutions บริการสินไหมในต่างประเทศค่ะ
และอีกสองอย่างค่ะพี่เจนั่นก็คือไทยประกันชีวิต
ครับ
Telemedicine ค่ะหรือว่าบริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์ผ่านโทรศัพท์
อ่า
แล้วก็ไทยประกันชีวิต Healthcare Solution ครบรอบด้านทุกคำตอบบริการสุขภาพอย่างรอบด้านเลยทีเดียว
อืม ดีแบบนี้นะฮะติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตโทรหนึ่งหนึ่งสองสี่ครับผมพร้อมหรือยัง
พร้อมมากค่ะ
พร้อมค่ะไปทำ
ไป
ไป
ประกันกัน
ต่อครับอันนี้นะเมื่อสักครู่นะนอกรอบพอดีผมคัดไปนะเพราะว่าผมต้องถามความมั่นใจก่อนว่ารายการเราเนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะยืนยัน
เพื่อ confirm หรืออะไรเนี่ย
ว่า confirm ว่าตรงนี้สามารถลงได้หรืออะไรนะแม่คุณบี
อืม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าให้สัจจวาจากับทุกๆคนที่ดูรายการอยู่ก่อน
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นตำหนัก
ไม่
ค่ะ
ไม่ต้องการลง
ค่ะ
ไม่
ไม่ต้องการเก็บเงินใครใดๆทั้งสิ้น
ค่ะแล้วก็ไม่อนุญาตให้ทรง
ไม่
ให้ให้ร่างทรงมา
ไม่อนุญาตให้ส่ง
ใช่ไม่อนุญาตให้ทรงแต่สักการะได้
ทรงเลย อนุญาตอนุญาตให้แค่มากราบไหว้พระมหากษัตริย์เท่านั้น
อ่า โอเค
โอเค
จะได้
ไม่มีการ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้
สบายใจ
ค่ะ
คนละพื้นที่กับพื้นที่สงฆ์
ค่ะ
ที่เราตั้งไว้
ต้อง
ค่ะ
ถูกนะ
ไม่อนุญาต
ไม่มีอนุญาตแบบนี้นะแม่นะโอเคเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นมีอาการของคุณแม่เนี่ยเหมือนบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
จะลง
แต่ภาพไอ้ชัดมากเลยพี่เจว่ามันจะเป็น
คุณเห็นว่า
มันจะเป็นตำหนักทรงนะ
คุณเห็นว่าจะเป็นตำหนักทรง
โหชัดมากเลยนะ
อ่ะผมผมถือว่า
เนอะพี่ออฟเนอะ
ผมถือว่าคุณแม่และคุณบีให้สัจจะวาจากับทุกๆคนแล้วว่าจะไม่ทำเช่นนั้นเนาะเพราะผมเห็นความตั้งใจของคุณแม่แล้วว่าคุณแม่อยากยกพื้นที่ตรงนู้นให้พระพุทธศาสนาจริงเพราะคุณแม่ปฏิบัติมานานแล้ว อือหืออ่ะ
ต้องต้องระมัดระวังต้องระมัดระวั
คุณ
เพราะว่าเพราะว่ากลุ่มที่พอเห็นว่าถ้าสมมติว่าสร้างเป็น
ง
ศาลพระเจ้าตากได้แล้วก็จะเข้ามาในวิเข้ามาแบบนี้เข้ามาวิถีแบบนี้
คุณแม่อาจจะไม่ทำหรอก แต่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะเข้ามา
ใช่ค่ะในรูปแบบของเพื่อน
ถ้าคุณแม่ตั้งมั่นในปฏิฐานของคุณแม่เองว่า ตรงเนี้ยถวายท่านจริงๆฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องไม่เกิดแต่ภาพที่หนูเห็นน่ะคือมันจะเกิด
จริงๆแล้วนะความตั้งใจของแม่นะเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วนะ อยาก อยากรู้ความจริงอ่ะจริงๆแล้วท่านต้องการให้ท่านให้ให้ให้แม่ทำอะไรกันแน่อย่างเงี้ย
อือหือ
ตรงนี้เนี่ย
อือหือ เอาตามความรู้สึกเราแล้วกันเนาะ
ท่านไม่ต้องการอะไรเลย
เออถ้าอย่างนั้นก็คือแค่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 ตั้งเป็นที่กราบไหว้สัก
คุณ
ครับ
การะ
แม่แหละต้องการ
แค่นั้นเอง
อืม
อ่า
คุณแม่แหละที่ต้องการที่จะสร้างท่านเพื่อกราบไหว้
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวที่ท่านเลยท่านจะเอาอะไรอะคะ
อ๋อ
กษัตริย์ก็อยู่ใน
จ้ะ
ในสถานที่ของกษัตริย์ไม่ได้สถานที่ของคน
อือหือ
อ๋อของมันอ๋อ
ธรรมดาอย่างนี้
อืม
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ในเมื่อคุณแม่ต้องการที่จะสร้างท่านเพื่อกราบไหว้บูชาหรือว่าด้วยความศรัทธาที่จะเผยแพร่ของพระบารมีของท่านเอง
ใช่ ใช่
ค่ะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นคือการเผยแพร่พระบารมี
แล้ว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 ที่ที่ต้องการที่จะเอาเอาขึ้นตำหนักนี้นะคะ อ่ามีพ่ออ่ามีพระเจ้าตากสินนะพ่อพ่อนเรศวรมหาราชด้วยนะพระเจ้าอู่ทองนะแล้วก็เสด็จพ่อรห้านะที่ที่จะเอาตั้งขึ้นเนี่ยค่ะ
พระนเรศวรองค์ดำ
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็กลับไปอย่างที่คุณแอร์พูดเมื่อสักครู่นี้เลย
ค่ะ
ท่านไม่ได้ต้องการอยู่แล้วเพียงแต่แม่ต้องการ
อ่า ค่ะ
ให้มีสถานที่แบบนี้
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่
อ่ะโอเคถ้าสมมุติว่าแม่ถามว่าท่านต้องการให้ทำอะไร คำตอบก็คือท่านไม่ได้ต้องการ
อ๋อค่ะ
แต่คำตอบของแม่เนี่ยคือแม่ต้องการ
อ๋อ
อืม
อ่าอันนี้คือการสร้างไม่ผิดอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ถ้าสร้างแล้วมีคนมากราบไหว้แต่ถ้าถ้าบอกว่าเขาต้องการไหมท่านต้องการไหม
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการ
ไม่ต้องการ
ท่านไม่ได้ต้องการ
อ๋อ
ถัดไปเราจะเข้าไปในบ้านที่คุณแม่ใช้สำหรับอยู่อาศัยและปฏิบัติธรรม โดยนอกจากจะดูว่ามีอะไรน่าเป็นห่วงในพื้นที่นี้หรือไม่ เรายังจะต้องหาคำตอบและวิธีแก้ไขเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณบีผู้เป็นลูกสาว
อ่ะมาถึงตรงนี้นะฮะเป็นไงคุณรู้สึกถึงอะไรบ้างเข้ามาในบ้านแล้ว
ก็พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องบอกว่ามีคือ
เป็นพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
คือเถียงไม่ได้เลยว่าไม่มี
อ่าฮะ
อืมก็คือมีเต็มเหมือนกัน
มีเต็มอืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งคือศรัทธา
อืม
เมื่อไหร่ที่มีศรัทธาพลังมันก็จะมา ตามด้วย
ศรัทธามาปาฏิหาริย์ก็จะเกิด
ต้อง
ท่านก็อยู่ที่นี่กันหมด ในความศักดิ์สิทธิ์แล้วสิ่งที่ทำไมอยู่ๆเขาสวดมนต์แล้วปวดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยล่ะ เกี่ยวกับพื้นที่นี้ไหมถ้าไม่เกี่ยวเดี๋ยวไปหาใหม่
หนูค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจว่าถ้า พี่บีใช่ไหมคะ
อืม
ไปที่ไหนก็เป็น
เหรอคุณมีไปไหนก็เป็นเหรอ
ถ้าถ้าที่เนี่ยก็จะเป็นเยอะหน่อย
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่าตอนที่อยู่กรุงเทพก็ยังพอสวดมนต์ได้
อืม
แอลว่าพื้นที่ตรงเนี้ย สามพื้นที่อ่ะเขายังไม่ได้มีการสร้างอาณาเขต
ถูกต้อง
ไม่มีการสร้างอาณาเขตเหมือนคล้ายๆว่า ไม่มีสิ่งคุ้มครอง
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
หลัก
เพราะพื้นที่ทั้งหมดแค่มีความรู้สึกนะ
อืม
ไม่ได้โดนแบ่งแยกอ่ะ
อืม
คือพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นพื้นที่เดียวกันหมดแล้ว
อืม
ถูก
อืม
ก็มีคนปกครองคือองค์เดียวคือองค์ใหญ่องค์เดียว
อืม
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 อืมที่ปกครองอยู่ตรงนี้พื้นที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยสมมุตินะอันนี้ผมถามเป็นคำถามเผื่อ เวลาเขานั่งอยู่เนี้ยเขาก็มีสิ่งเนี้ยที่อาจจะคุ้มครองแค่พื้นที่ห้าคูณห้าตารางเมตรอยู่ตรงเนี้ย ท่านคุ้มครองไม่ได้หรอหรือว่า
พี่เจเข้าใจคำว่ามารผจญไหมคะ
อ่าฮะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มารไม่มีบารมีก็จะไม่เกิดเพราะฉะนั้นถ้าก้าวข้ามครับก้าวผ่านคำว่ามารไปได้เนี่ย
อืม อืม
หลังจากคำว่ามารเนี่ย ชีวิตหนทางมันสวยงามกว่านั้นเยอะ
ปวดหัวยังไงบอกกันได้ไหม
ปวดหัวเนี่ยบีบใช่ค่ะบีบบีบแต่อาการอะนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เจคือสมมติว่าสามโมงเนี่ยเราตั้งใจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราจะอาบน้ำเราพูดกับเราในจิตเดี๋ยวจะมาอาบน้ำสวดมนต์พอสี่ห้าโมงแรงไม่มีแล้ว
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึก เราพูดกับตัวเองทำไมตอนแรกเราจะทำแต่พอเราจะทำจริงๆมันก็ทำไม่ได้
อืม อืม ขี้เกียจ
ไม่ใช่
และและตอนเนี้ย
อืมในมุมผมนะในมุมผมนะอ้าวขี้เกียจพอตึกถึงเวลาบ่ายสามกูไม่เอาแล้วเหนื่อย
จ้ะ จ้ะ โอ้โหบางทีฝืนสวดไปอย่างเงี้ยค่ะพี่เจสวดไปปุ๊บเหมือนคนไปทำงานก่อสร้างอะค่ะพอสวดจบแผ่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อืม หมดแรง
หมดแรงเหนื่อยมาก
อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ เนี่ยจะเป็นอาการนี้แต่ถ้าบีบก็จะเป็นแต่ก่อนเนี่ยขาข้างเนี้ย
อ่า ครับ
จะไม่มีการที่จะนั่งสวดมนต์ได้เลยจะปวดเหมือนใครมาทุบอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
อืม อืม อืมฮึ ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เบาแล้วเปลี่ยนจากการปวดขามาเป็นบีบสมองบีบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนจี๊ดจี๊ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
สวดไปก็กุมอย่างเงี้ยกุมอย่างนี้ไปแล้วหนูก็พยายามบอกแม่ว่าหนูสวดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหนูสวดหนูก็ไม่ได้บุญอะไรเพราะจิตหนูมันไม่ได้อยู่กับพุทธมนต์แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามบอก
อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
จ้ะ
อันนี้คือคุณกำลังบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานี่นี่คือมารผจญเหรอ
ก็ด้วยเป็นสาเหตุหนึ่ง
อ่า
คือถ้าสมมติแอร์นะเจ้ากรรมนายเวรมันมีอยู่แล้วแหละคือชัดเจนอยู่แล้วถ้ามันก็คงไม่ส่งผลกระทบไปขนาดนี้
ค่ะ
อืม
สถานที่ก็มีอยู่แล้วแหละเพราะสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่เปิดกว้าง
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่มันรบกวนเนี่ยคือมันมากมายมหาศาลจริงๆ
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีบุญบารมีมากเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
กับที่เจตนารมณ์ที่เราจะทำสถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของผู้ทรงศีลของผู้ถือศีลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยัง
ยะ
มันก็จะยากมันก็จะกระทบกระเทือนเรา
ค่ะ
แล้วกระทบกระเทือนเราที่ง่ายที่สุดนะก็คือร่างกาย
ค่ะ
อืม
สิ่งภาพที่เห็นณปัจจุบันนี้นะในของคุณเองนอกเหนือจากเสียงที่เขาท่านท่านบอกว่าเป็นผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
ที่ท่านบอกว่าจะระวังจะรักษาไม่หายอ่ะ
ค่ะ
คือภาพที่ออกมาเนี่ย ในท้องอ่ะพี่ มัน มันยุ่งออกมาเหมือนไส้ทะลักอ่ะ
อันนี้คือกรรมเหรอ
หนูไม่รู้เนี่ยแหละแต่มันแปลกมากเลยพี่คือภาพที่หนูเห็นในตัวเขาอะ
อ่าฮะ
ที่หนูถามว่าแบบมีโรคประจำมีโรคอะไรหรือยังเนี่ย
ค่ะ
คือมันแบบ มันจะเป็นเฉพาะตรงนี้ด้วยนะตั้งแต่ตรงเนี้ยขึ้นมาจนถึงตรงเนี้ยเนี่ยแค่คืบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ทางนั้นสิ่งที่ให้คุณเห็นนะบอกได้ไหมว่าเขาเป็นอะไร
กลับไปที่เดิม คือโรคกรรมมีอยู่แล้ว
ค่ะ
สอง บารมีหรือการตั้งสัจจะวาจาที่นี่เนี่ยมันยังไม่มั่นคงชัดเจนด้วยจิตใจกับร่างกายที่อ่อนแอ
ค่ะ
มีการ เกาะกินพลังเนี่ยเหรอ
อืมสำหรับคนนี้เขาโดนนะแต่คุณแม่ดันไม่โดนคุณแม่มีจิตมั่นจิตตั้งมั่นแล้วท่านก็ชอบสวดมนต์
อืม อืม อืม
วันๆน่ะก็เดี๋ยวมานั่งตรงนี้แหละ เนี่ยนั่งแถวๆตรงนี้แหละนั่งเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็สวดมนต์แหละสวดมนต์ตามแล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธิก็อ่ะตามตามสไตล์เขาอะ
อืมทำยังไงให้ผ่อนลง
ออฟมองว่าอย่างนี้นะตอน
ได้ดีขึ้น
ตอนที่แบบอ่าได้ดีขึ้น
อืม
แต่แต่ไม่ใช่หายขาดคง
มากกว่า แต่ไม่ผ่อนลงไม่ใช่ผ่อนลงแบบว่าหายเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม อ่า
อืม
เคยคิดที่จะแบบบวชเป็นแม่ชีตลอดชีวิตยังคะ
เคยคิดค่ะแต่ด้วยศักยภาพที่มีอะไรมากวนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มีคำพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่อยากเข้าไปให้บาปเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปอ่ะคือคือเคยบวชแล้ว มันทำปฏิบัติได้ไม่เต็มที่เลยไม่อยากเข้าไปจุดนั้นนะคะ
แอมมองว่านั่นแหละคือมาร ให้เราไม่บรรลุธรรมเนาะ
ค่ะ
อืม
คุณบีลองไปพิจารณาตนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ว่าคุณบีคิดจะพร้อมที่จะอยู่ใต้พระบวรพุทธศาสนาไหมในรูปแบบของ อุบาสิกาของเนคขมมะ อย่างน้อยต่อให้มันลำบากหรือมันยากขนาดไหนถ้าเรายังมีจิตตั้งมั่นศรัทธา แอร์คิดว่าหนทางนั้นน่ะ ภาพที่แอร์เห็นคุณบีอะคือชัดมากที่เป็นแบบนั้นนะเนาะ มันน่าจะช่วยผ่อนทุเลาสิ่ง
ใน ในร่างกาย
ใช่
อืม
คือแม่บวชแม่ชีใช่ไหมคะ
ใช่คือทำเป็นแบบตัวเองเป็นแม่ชีนะนุ่งขาวห่มขาวใส่ผ้าสบายโกนหัวตลอดชีวิตอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
เฮ้ย เขาต้องการหรือเปล่า
นี่ไงหนูถึงบอกว่าไปพิจารณาเอาหนูไม่ได้นั่น
ค่ะ ค่ะ จิตจิตที่คุณแอร์ทักอะตรงหมดทุกอย่างคือในจิตอะอย่างนั้น
อืมอืม คิดมีความคิดแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะคิดอย่างนี้มานานแล้ว
อืมอันนี้คุณน่าจะได้คำตอบนะคุณบีนะ
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เป็น
ค่ะ
ไปลองพิจารณาอย่างที่คุณแอร์บอก
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปพื้นที่ต่อไปแล้วกันซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เนี่ยตั้งเป็นศาลพญานาคใช่ไหมคุณแม่ อ่าฮะเรามาถึงตรงนี้นะด้านนู้นนะครับก็เป็นศาล
พญานาคค่ะ
พญานาค
อืม
คุณเห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นพญานาค
ฮะเห็นเลยเหรอ เป็นอะไรปู่หรือเป็นองค์พญานาค
ไม่ไม่ไม่รู้คือเห็นไม่เห็นชัดเจนขนาดนั้นนะตอนแรกเนาะคือเห็นแค่แบบเป็นผู้ชายชุดขาวยืนอยู่แค่นั้น
อืม อ่า
แล้วก็พอเรากำลังจะเดิน เดินไปอีกทางหนึ่ง
อ่าฮะ
ตอนที่จะเริ่มอันเนี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นเสียงอะเสียงแบบเสียงทุ้มๆ
อ่าฮะ
เสียงผู้ชายทุ้มๆนุ่มๆ
อืม
ซึ่งมันเป็นเสียงที่คุ้นหูเป็นอย่างดี
เป็นเสียงที่คุ้นหูด้วย
ใช่แต่คือมันเป็นแต่คือตอนนั้นมันยังจับไม่ได้ว่าท่านพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะคุณแอนก็ได้ยิน
ประมาณนั้น
และเห็นอยู่ใช่ไหมครับ
เห็นเป็นผู้ชายค่ะแล้วก็
เป็นผู้ชายเหมือนกันอือฮึ
ใส่เป็นแบบตรงข้างล่างอาจจะชัดมากว่าใส่เป็นผ้าริ้วเนาะ
อือฮึ
ตามสไตล์พญานาคแต่แบบเป็นผ้าพลิ้ว
อืม อืม
อืมแล้วก็ใส่สร้อยสังวาลอะไรเงี้ย
แล้วรอบๆเราคุณเจออะไรบ้างไหม
โอ้โห
รอบๆพี่เจเคยเคยนี่ไหมเวตาล
ไหนเนี่ยรอบๆเนี่ยนะ
ถ้าใครเคยอ่านภาษาไทยมสอง
อ๋อ
จะรู้จักนิทานเวตาล
อ๋อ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 
คือเป็นเหมือนตัว วิญญาณอะไรสักอย่างที่เป็นก้อนดำๆ
อ๋อ
ก็จะกระโดดแบบ
อันนี้จริง
กระโดดแบบตามยอดนี้ไปยอดนี้กิ่ง
เออ
ตามยอดที่เราเห็นข้างบนเนี่ยนะเดี๋ยวเราไปรับข้อมูลจาก
นี้ไปกิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
พ่อปู่พญานาคก่อน ที่คุณแม่ว่ามีตรงนี้นะ ไปครับไป